โปรเจกต์ที่ สอง ทีม เก้า โครงการชุมชนน่าอยู่บ้านน่ามอง บ้านหัวแหลมพัฒนา เทศบาลตำบลเสม็ด โครงการบ้านน่าอยู่ชุมชนน่ามอง บ้านหัวแหลมพัฒนา เทศบาลตำบลเสม็ด โครงการสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ตำบลเสม็ด ยุทธศาสตร์ที่ ห้า พัฒนาสภาพแวดล้อมชุมชนให้น่าอยู่ และถูกสุขลักษณะ และมีพันธุ์ไม้ต้นเสม็ดปลูกอยู่ในพื้นที่
หลักการและเหตุผล เทศบาลตำบลเสม็ดได้จัดทำโครงการชุมชนน่าอยู่ โดยมีเป้าหมายหลักของโครงการคือ ส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ มีความตระหนัก และร่วมมือกันรักษาความสะอาดในบ้านเรือน และชุมชนของตนเอง ร่วมกันปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้สะอาดถูกสุขลักษณะอยู่เสมอ และมีพันธุ์ไม้ต้นเสม็ดปลูกอยู่ในพื้นที่ เป็นต้นไม้ที่สำคัญ เป็นที่มาของชื่อตำบลเสม็ด
วัตถุประสงค์โครงการ หนึ่ง เพื่อให้คนในชุมชนมีความรู้เรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมภายในชุมชน การดูแลสิ่งแวดล้อมภายในครัวเรือน และการอยู่ร่วมกันพัฒนาชุมชนให้น่าอยู่อย่างยั่งยืน และมีพันธุ์ไม้ต้นเสม็ดปลูกอยู่ในพื้นที่ เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่สำคัญซึ่งเป็นที่มาของตำบลเสม็ด สอง เพื่อให้คนในชุมชนเกิดความสามัคคีในการทำกิจกรรมในโครงการ สาม เพื่อให้ชาวบ้านบางคนในชุมชน เทศบาลตำบลเสม็ดสะอาดน่าอยู่ถูกหลักลักษณะ สี่ เพื่อกระตุ้นให้คนในชุมชนร่วมกิจกรรมโดยการจัดกิจกรรมประกวดบ้านน่าอยู่ กลุ่มเป้าหมาย ชาวบ้านในตำบลเสม็ด จำนวนทั้งหมด ห้าสิบสอง คน
รูปแบบกิจกรรม กิจกรรมที่ หนึ่ง กิจกรรมบรรยายความรู้เรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมภายในชุมชน การดูแลสิ่งแวดล้อมภายในครัวเรือน และการร่วมกันพัฒนาชุมชนให้น่าอยู่อย่างยั่งยืน บรรยายโดยนางสาวจารุวรรณ ชูสุวรรณ กิจกรรมที่ สอง กิจกรรมการร่วมทำความสะอาดชุมชน โดยเชิญชวนคนในชุมชน ชุมชนที่ หนึ่ง บ้านหัวแหลมพัฒนาเทศบาลตำบลเสม็ด ผู้รับผิดชอบนางสาวจุฬารัตน์เงินตา กิจกรรมที่ สาม กิจกรรมการประกวดบ้านน่าอยู่ ผู้รับผิดชอบนางสาวนพรัตน์บุญนพ กิจกรรมที่ สี่ กิจกรรมปลูกต้นเสม็ดขาวภายในตำบลเสม็ด ผู้รับผิดชอบนางสาวณัฐธิดาป้อมคำ
ระยะเวลาดำเนินการ วันที่ หก พฤศจิกาถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ หก กิจกรรมบรรยายให้ความรู้เรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมภายในชุมชน วันที่ เจ็ด กิจกรรมร่วมทำความสะอาดชุมชน โดยเชิญชวนคนในชุมชน วันที่ แปด กิจกรรมประกวดบ้านน่าอยู่ และวันที่ เก้า กิจกรรมปลูกต้นเสม็ดขาวภายในตำบลเสม็ด
ที่ดำเนินการ ณ ชุมชนที่ หนึ่ง บ้านหัวแหลมพัฒนา เทศบาลตำบลเสม็ด อำเภอชลบุรี จังหวัดชลบุรี
ตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการ กลุ่มเป้าหมายชาวบ้านณชุมชนที่ หนึ่ง บ้านหัวแหลมพัฒนา กิจกรรมบรรยายให้ความรู้เรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมภายในชุมชน วิธีการประเมินแบบทดสอบหลังการฝึกอบรม กิจกรรมทำความสะอาดชุมชน โดยการเชิญชวนคนในชุมชน วิธีการประเมินแบบประเมินความพึงพอใจ กิจกรรมประกวดบ้านน่าอยู่ วิธีการประเมิน เกณฑ์คะแนนตัดสินการประกวด กิจกรรมปลูกต้นเสม็ดภายในชุมชน วิธีการประเมิน คือการสังเกต
ผลประโยชน์ที่ข้าจะได้รับนะคะ หนึ่ง ชาวบ้านบ้านหัวแหลมพัฒนามีความรู้เรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมภายในชุมชน การดูแลสิ่งแวดล้อมภายในครัวเรือน และการร่วมพัฒนาชุมชนให้น่าอยู่อย่างยิ่งขึ้นค่ะ สอง ชาวบ้านบ้านหัวแหลมสามารถมีความสามัคคีกันมากขึ้น สาม ครัวเรือนน่าอยู่และถูกสุขลักษณะอนามัยที่ดี สี่ เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยมีการจัดกิจกรรมปลูกต้นเสม็ดขาว เนื่องจากเป็นกิจกรรมที่สำคัญ ซึ่งจะเป็นที่มาของชื่อตำบลเสม็ดค่ะ ประมาณนะคะจะแบ่งเป็นรายการอาหารค่ะ รายการอาหารว่างนะคะ คือ สามสิบ บาทคูณ ห้าสิบสอง คน เป็นเงินทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาท และค่าอาหารกลางวัน สี่สิบ บาทคูณ ห้าสิบสอง คน จะเป็นเงินทั้งหมด สองพันแปดสิบ บาท และจะแบ่งเป็นเงินรางวัลประกวดหมู่บ้านน่าอยู่นะคะ สี่พัน บาท และจะเป็นพวกค่าวัสดุอุปกรณ์นะคะ เช่นป้ายชื่อกิจกรรมค่ะ ขนาด หนึ่ง เมตรคูณ ศูนย์จุดห้า เมตร เป็นจำนวน สี่ ป้ายนะคะ แต่ละป้ายหนึ่งจะตกอยู่ราคาที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท คูณ สี่ จะเป็นเงินทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบหก บาทค่ะ และจะรวมงบประมาณทั้งสิ้นคือ แปดพันสองร้อยหกสิบสี่ บาทค่ะ
แนวทางการประเมินโครงการกิจกรรมบรรยายให้ความรู้เรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมภายในชุมชน สิ่งที่ต้องประเมิน ชาวบ้านมีความเข้าใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้น กิจกรรมร่วมกันทำความสะอาดชุมชน สิ่งที่ต้องประเมินคือโรงเรียนและวัดภายในชุมชน มีความสะอาดถูกหลักอนามัย กิจกรรมการประกวดบ้านน่าอยู่ สิ่งที่ต้องประเมินผู้เข้าร่วมการประกวดได้คะแนนที่สูง และกิจกรรมปลูกต้นเสม็ดขาวภายในตำบลเสม็ด สิ่งที่ต้องประเมินต้นเสม็ดขาวมีการเจริญเติบโตและได้รับการดูแลจากชาวบ้านเป็นอย่างดี เกณฑ์การประเมินของกิจกรรมต่างๆ